สวัสดีจากเมือง Yvoire นะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เอออันนี้นะครับก็เป็นประตูทางเข้านะครับ ของเมือง Yvoire นะครับ แล้วก็มาดูภาษาฝรั่งเศสง่ายๆในชีวิตประจำวันกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นชื่อเมืองนะครับ Yvoire ก็คือเป็น cité médiéval นะครับ cité médiéval ก็คือเป็นเมืองยุคกลางนะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ เป็นศัพท์ประวัติศาสตร์นะครับ médiéval นะครับ เป็นเมืองในยุคกลางนะครับ Se visite à pied แปลว่าเหมือนเวลาเข้าไปข้างในนะครับ ใช้รถเข้าไปไม่ได้ ก็จะให้เดินเข้าไปนะครับ à pied นะครับ Se visite à pied นะครับ Yvoire นะครับ cité médiéval se visite à pied นะครับ